ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมเอกเช่นเคยครับกับคนหักว่าหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ชมบรรยากาศนะครับก่อน กินอาหารครับนี่ครับผมก็ได้ เอาเขาเข้ามา จากแปลงป้อยแล้วครับอันนี้เป็นเจ้าพายุครับ เป็นว่าลูกผสมบีฟมาสเตอร์ครับนะครับอนาคตพ่อพันธุ์นะครับ อยู่ของอยู่ฟาร์มครับ เนื้อหนังกำลังมากครับเนื้อหนังเขากำลังมากนะครับ ซึ่งเป็นว่าที่ เขาพัฒนาด้วยว่าการเจริญเติบโตเนี่ยเร็วนะครับลูกผสมนะครับนี่ อยู่แบบนี้แหละครับในช่วงหน้าแล้งถือว่า อ่าบีฟมาสเตอร์เนี่ยเขา ให้มัดกล้ามเนื้อหรือว่า ค่าน้ำนมสูงนะครับนี่ เล็กเก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องชาวงัวเฮาครับ ตามภาษาคนหักว่าหัวใจเกษตรครับ เบิ่งเลยครับชมเลยครับนี่ความ เจริญเติบโตของเขาในช่วงหน้าแล้งครับ ก็ว่าถือว่าผอมมาจ้อยนะครับนี่ครับ ก็ว่าถือว่าผอมมาจ้อยนะครับว่าสิเขาสิบหกเดือนนะครับนี่ครับ เขาก็สิมีอายุสิเขาสิบหกเดือนแล้วนะครับนี่ ผมมานี่ ไงหนานะครับบีมาเตอร์นี่ครับ การจ่ายลูกของเขานี่ครับ นี่ครับ เป็นลูกผสมนะครับนี่ครับเป็นลูกผสมบามันบีมาเตอร์ครับออกมาเนี่ยได้ประมาณนี้แหละครับ พันธุกรรมครับนี่ เปรียบเทียบกับ ลูกผสม บามันนะครับปีต่อปีเนี่ยบ่ บ่ทอนะครับบามันบ่ทอลูกผสมบีมาเตอร์นะครับนี่ครับ นี่ที่เขาสิบหกเดือนแล้วครับนี่ การเจริญเติบโตของเขา แค่เขาบ่ได้ กินเต็มที่ครับแค่บ่ได้กินเต็มที่นี่ครับ สิ่งที่เขา เห็นได้ชัดก็คือความหนา ความลึกความใหญ่นะครับ บีมาเตอร์เนี่ย หนาใหญ่ลึกนะครับนี่ ชมนะครับนี่ ไข่เขาก็สวยครับนี่ ผมก็จะเอาไว้เป็น พ่อพันธุ์อยู่คอกอยู่ฟาร์มนี่แหละครับเก็บไว้ก่อนครับนี่ครับ ไว้ รอสมพัฒนาให้เขาได้อายุเต็มครับ ยี่สิบเดือนหรือว่าสองปีนะครับอายุเต็มเขาก็สิว่าผมมาสิหนาใหญ่อยู่ครับ แล้วก็มีหญ้ามีอาหารให้เขาได้เสริมเต็มที่ผมมาตอบโจทย์เลยครับนี่ครับ ลำตัวลำชิ่งเขานะครับถือว่าใส่ได้เลยครับผ่านเลยครับ ขาแข็งไง ว่าสิเขาสิบหกเดือนครับนี่ ผมมามาเร็วครับ เม็ดสีเขาก็ดีนะครับเนี่ยครับเม็ดสีเขาก็ดี ใจลูกดีครับนี่ ครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับความเจ็บใหญ่ได้ความไข่ก็จะได้มีครับ บุญกุศลน้ำตุ่มน้ำสู้ทุกบาทยางเด้อพี่น้องครับท้ายคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ผมนำนะครับเด้อแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับก้าวว่าสวัสดีครับ